สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เบลค่ะ
น้องมุกค่ะ
แม่เหมียวค่ะ
วันนี้พวกเราจะมารีวิวกันค่ะ
เป็นยาทาเล็บนั่นเองค่ะ
นี
ซึ่งคุณแม่ก็ซื้อมาจากร้านแถวที่ทำงานนะคะ
่
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะคุณแม่
เก้าบาท
เก้าบาทเท่านั้น ใช่ค่ะ เพราะเขาเอามาโละสต็อกนั่นเองนะคะ
คุณแม่คะตรงนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย
อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ
เอ
อาร์อาร์มี่อ่ะลูกเป็นยี่ห้ออาร์มี่ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นชื่อยี่ห้อนะคะ
ทั้งหมดมีกี่สีเอ่ย
ห้าส
ห้าสี
มีสีอะไรกันบ้างคะ
ี สีส้มค่ะ
สีส้มค่ะ
สีเขียวค่ะ
ใช่
สีเหลืองค่ะ
ใช
สี่
ชมพูออกม่วงนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็สีสุดท้ายเป็นสี
ชมพูออกม่วง
ฟ้า
ฟ้าออกน้ำเงิน
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะแม่ก็เอามารีวิวเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆเนาะ
นี่
ถ้าเกิดเด็กๆทาก็ต้อง
ล้าง
ล้าง
ด้วย
อุ้ยแต่เราวันนี้เรามี
ใช่
นี่เราไม่ต้องใช้น้ำยานี้เรามีเป็นแบบ
นี่ เป็นตลับล้างเล็บนะคะ เป็นสำลีที่สำเร็จรูปเวลาใช้เช็ด
อ๋อ อันนี้ทำมาจาก อันนี้ทำจากส้ม
ใช่เป็นกลิ่นส้มนั่นเอง
กลิ่นส้ม
อันนี้ก็ได้มาห้าสีห้าขวดเลย เดี๋ยวเราจะมาลองทาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่า
โอเค
สีไหนสวยนะคะ
ค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นเป็นสีด้าน
พี่หมิว เราต้องเอาผ้าออกหรือไม่
เอาออกค่ะ เพราะเดี๋ยวจะเลอะเนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองทาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าแต่ละสีออกมาแล้วจะเป็นยังไงเนาะ
โอเคเลย
ใช่
ค่ะ
let's
แต่เอานี่กลับ
ไป
go
ด้านก่อนเถอะ
แต่เวลาเด็กๆไปโรงเรียนก็ต้อง
ล้าง
ล้าง
ใช่
ด้วย
ด้วย
ค่ะ ห้ามทาไปโรงเรียนเนาะ
อันนี้ไม่รีวิวเสร็จก็ล้างเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทาให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็นำผ้าออกไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาทาเล็บแล้วมันจะเปื้อนผ้านะคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาลองทากันเลยค่ะ เป็นสีแรกเอาสีอะไร
พี่หมิวขอเป็นสีชมพูค่ะ
โอเคนะ เดี๋ยวเรามาต่างคนต่างทาแล้วลองมาโชว์กัน
โอเคค่ะ
ว่าแต่ละสี
คุณแม่ไม่ทาเหรอ
เดี๋ยวเราเอาปะ
ต้องต้องต้องเช็ดดีๆนะลูก อย่างนี้มันเยิ้มไป
นี่วิธีการ
วิธีการทาก็ต้องอย่างนี้ก่อนแล้วก็เขย่าด้วย
แล้วนี่ทำนี้ค่ะ ให้สีมันกลม
เดี๋ยวคุณแม่จะลองทาสีฟ้า
เดี๋ยวน้องมุกนะคะ จะขยับทุกอันเลยค่ะ
ถ้าเรามุกทำไม่ทำ
อันนี้จะเป็นสีด้านนะคะ ทาออกมาแล้วมันก็จะแห้งไวมากสีด้านพวกนี้
สีด่าง สีเขาเรียกว่าสีด่าง
แม่จะเอา อืม
นี่ไม่เหมือนทาแล้ว
ค่อยๆทาทีละหน่อย อันนี้เราก็จะมาลองทากันก่อนนะคะ คนละหนึ่งสี เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของใครจะออกมาเป็น
คุณแม่คะ
พี่เหมียวขอไอ้นี่เลย
สียังไง
ของเรามันจะเยอะแน่ๆ
คุณ คุณแม่คะอีก
ค่ะ
อีกมือนึงให้น้องมุกช่วยไหม
นี่ นี่
ไม่อันนี้แม่จะลองเทสสีให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะแต่คงไม่ได้ทาทั้งหมด
นี่ค่ะ
คงคงนี่นะคะคง
นี่
เพราะ
เละแล้วเนาะ
ปกติแล้วแม่จะไม่ค่อยได้ทาเล็บไปทำงาน
แต่เช็ดเหรออันน้องมุกเช็ดนี่ก็ได้ค่ะนี่เอาอันเก่าก็ได้ค่ะเพราะว่า
อันนี้แม่ลองเป็นสีน้ำเงิน
อันน้องโอ้
สีฟ้าสวยไหม
สวย
นี่เป็นสีฟ้า
สีส้ม
เดี๋ยวแม่จะลองมาทาสีนี้นะคะออกเหลืองๆนะ
อาหาร ของตามุกของตามุก
เขียวๆ อ่าน้องมุกเธอทาก่อนใช่ไหม
ให้ให้คุณแม่ทาก่อนก็ได้
โอเคเดี๋ยวแม่จะลองทาสีนี้
เอาสี มุกจะทาสีส้มว่ะ
เอาเหลือง
น้องมุกขยับไปแล้วนะสีส้ม อ่ะเยิ้ม
นี่แม่จะทาที่นิ้วชี้
น้องมุกจะทาที่นิ้วก้อยเอ้ยน้องมุกจะทาที่นิ้วโป้ง
เดี๋ยวแม่จะทาทดสอบสีให้เพื่อนๆได้ดู
พี่หมิวทาเล็บไม่เป็น
น้องมุกก็ทาไม่เป็นค่ะแต่ฝึกไว้เนาะตอนโตจะได้ไปร้านเสริมสวย
เออจะเปิดร้านเสริมสวยไหมล่ะ
ถ้าคุณแม่ทา
พี่หมิวทาไม่เป็นพี่หมิวจะทำใหม่
อันนี้แม่เทสให้เพื่อนๆได้ดูนะคะว่าแต่ละสีมันจะออกมาเป็นหน้าตายังไง
คุณแม่ทาได้ไงอ่ะ
ก็แม่ก็หัดเอาลูก
หนูรู้แล้วทำไมมันทำยากค่ะเพราะว่านิ้วเราเล็กค่ะ
พี่หมิวก็ว่า
สีเขียวจะทายากนิดนึงนะคะสีสีเขียวเหลืองๆอันนี้ค่ะจะทายากนิดนึงมันจะไม่ค่อย
มันจะไม่ค่อย
เนียนเท่าไหร่
เนียนเนาะ
อันนี้จะเป็นสีเขียว แล้วก็สีต่อไปเดี๋ยวแม่จะลองทาสี
สีส้ม ส้ม
สีนี้ก่อนละกัน สีเขียว
เขียว
กินไม่ออกเหลืองเหลืองเขียวเหลืองอันนี้เขียวอ่อนๆ ทาที่นิ้วนี้
สวยสวย
สีสวยไหม
สวยค่ะ
สีก็สวยดี
หยุดแล้ว
น้องมุกได้สีอะไรแล้วคะ
สีนี้
โอเคอันนี้แม่กำลังทาสีเขียวนะคะ
นี่พี่หมิวกำลังแกล้งใจทา
สีเขียวที่มันออกเหลืองๆใช่ไหมคะอ๋อไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้เขียวสะท้อนแสง
เป็นโทษเขียว
สวยดี นี่สีเขียวแม่ทานิ้วก้อยเดี๋ยวสองเล็บนี้เดี๋ยวแม่จะใช้สีส้มกับสีชมพูเป็นตัว
นี่พี่หมิวได้แล้วหนึ่งอัน
ไหนสวยไหมชูให้เพื่อนๆดูสิลูก
นี่เยอะ
แบขึ้นเดี๋ยวลูก
พี่หมิววันนี้พี่หมิวใส่แหวนมาด้วย
นี่อันนี้คุณแม่ซื้อให้นะคะ
สีต่อไปจะเป็นสีส้มที่คุณแม่จะทา
จ้าคุณคุณแม่รู้แล้วทำไมคุณแม่ซื้อมาห้าสีเพราะนิ้วเรามีห้าสีค่ะ
นี่
ใช่ค่ะ
พี่หมิว
เอามาเอามา
ทา อันน้ำมุกทาไม่เสร็จ พี่หมิวขอสีเหลือง
แม่ทาเหลืองสวยลูก
คุณแม่ขอทาสีฟ้ายังคะ
ทาแล้วค่ะ
พี่หมิวแกะป้ายนี่ออกแล้ว
เออ
อุ้ยให้มาจริงๆนะคะเนี่ย
มันเป็นสีด้านเนี่ยคะ สีด้านจะเป็นสีที่แห้งเร็ว
คุณแม่คะเอานี่ออกก่อนก็ได้นะ
พี่หมิวจะไล่สีโอเคไหม
สีสุดท้ายที่แม่จะลองให้ดูนะคะเออสีส้มนี่จะเป็นแบบนี้นะ
เออคุณแม่บอกว่าเออ
พี่หมิวขออันนึง
สีสุดท้ายจะเป็นสีชมพู
น้องมุกเพิ่งทาไปมันแห้งแล้ว เอาสีอะไรดีคะ
ชมพูสวย
อุ้ยสวยมากเลยค่ะสวยเกินอุ้ย ใครทำหกใครปิดไม่สนิท ตอนนี้น้องมุกทาสีเขียวแล้วนะคุณแม่
ถ้าแม่ทาครบแล้วนะสวยไหม
สวย
นี่นะคะสีชมพูที่แม่ลอง
คุณแม่ใช้เล็บใหญ่เหรอ
อันนี้แม่ทาครบแล้วห้าสี
แต่พี่บัวหนู
มือไม่สวยนะคะแต่โชว์สีเล็บไปก่อน
สีเล็บแยกกัน
ค่ะแต่ละสีก็จะออกสีสีแบบ สะท้อนแสงมาก
คุณแม่ แต่
เป็นเด็กแบบวัยรุ่นมาก
มือ แต่
วัยรุ่น
มือแบบด้านดับ
<laughs> ทามือไม่สวยนะคะแต่เราโชว์สีเล็บ
แต่ตอนเด็กๆคุณแม่โอ้โห
สุดยอด
เดี๋ยวเราจะมารอสองสาวเขาทากันนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน
นี่
แต่เวลาเด็กๆไปโรงเรียนนะคะ ก็ไม่ควรทาไปนะคะ อันนี้แม่ก็มาลองสีให้ดูเนาะว่ามันจะสวยขนาด
คุณแม่ทาสวยอ่ะ
สวยไหม
อยากให้คุณแม่ทาให้ดีกว่า
คุณแม่ขายมือน้องคุณแม่ถือ
แต่เวลาเราปิดเทอมหรือว่าหยุดอยู่บ้านก็เอามาทาลองเล่นกันได้นะคะ แต่จริงๆก็ไม่ควรทาบ่อยเนาะ
เพราะว่า
เดี๋ยวเล็บจะเสียด้วยแหละ
ใช่ อันนี้เราก็มารีวิวให้เพื่อนได้ดูกัน
แต่ห้ามเอาเข้าปากนะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ทาเสร็จแล้วห้าม
ใช่มาเดี๋ยวคุณแม่ทาให้น้องมุกดีกว่า
นี่พี่หมิวแนวแรป
ค่ะ
พี่หมิวจะทา
น้องว่าสีอะไร
เอาสีอะไรก็ได้ตามใจ
ชมพูชมพูชมพู
นี่คุณที่นี่คนช่วยนะคะ
ชมพูนะคะ ไม่อยากพูดดีๆนะลูกเอานี่เช็ดมือก่อนข้างเนี้ย
ค่ะเข้าไหนคะ
เนี่ยที่มือปก
นี่น้องมุกเห็นไหมนะ
อ่ะเดี๋ยวคุณแม่จะทาให้น้องมุกก่อน
อ้าว
สวยมากเลยสีชมพูสวยนะแม่ว่า
อ่ะน้องมุก
ค่ะ
สีชมพูสวยสุดเลยอ่ะ
นี่พี่หมิวพี่หมิวทำแบบนี้ว่า
แต่สี ส้มก็สวย แต่แล้วแต่คนนะคะ ชอบ อันนี้มันเหมือนแต่ว่าเป็นสีทาเล็บแฟชั่นน่ะกึ่งกึ่งสะท้อนแสง
คุณแม่แห้งอยู่แล้วเนี่ย
แห้งแล้ว สีพวกนี้จะแห้งเร็วมากค่ะ เพราะว่ามันเป็นสีด้าน เล็บน้องมุกเล็กมากเลยอ่ะ เพราะว่าน้องมุกน้องมุกชอบกัดเล็บค่ะ
เคย
เอาความลับมาบอก
น้องมุกเข้าโรงพยาบาลเพราะเล็บเนี่ยแหละ
ใช่
ใช่ เด็กๆก็ไม่ควรกัดเล็บนะคะ
ตอนนั้นตอนนั้นเด็กๆอยู่มี
น้องมุกเห็นเลยใช่ไหมคะ
เพราะว่าในเล็บมันมีอะไรลูก
เชื้อโรค
เชื้อโรค
ใช่
เชื้อโรค
แล้วก็เด็กๆนะคะ เวลาหยิบจับอะไรก็ควรล้างมือก่อนเนาะที่จะมาทานอาหารถูกปะ
ก่อนรับประทานอาหาร
ถูกไหมใช่
ถูกค่ะ
อันนี้แม่กับน้องมุกก็เสร็จแล้วนะโชว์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  หนึ่งมือนี่
หนึ่งมือสองมือ
อีมือคงไม่ได้ทาค่ะเพราะว่าวันนี้มารีวิวให้เพื่อนได้ดูนะคะ ถ้าทาแบบนี้ไปทำงาน เดี๋ยวที่ทำงานจะตกใจ
จะไปจะ
<laughs> ใช่
ไปจะไปจอน้องไข่นิดหนึ่งนะ นะ ได้ไหม
ได้แล้วแต่
เราพี่อยู่เราพี่อยู่
เดี๋ยวเราจะโชว์
อ่ะเสริมสวยสิ
เอาอีกนิดนึงเหรอทาเหมือนกันเลยไหม
ค่ะ ค่ะ
เอาเอาสีเดียวกับนิ้วเดียวกันไหมเอา
แม่
ไม่
เหมือนกันสองนิ้ว
นะคะ
อันนี้น้องมุกก็จะให้แม่ลองทาให้อีกมือหนึ่ง
หรือว่าสีเขียวอ่ะ
พี่เหมียวระวังมันหลุด
ชมพู
ชมพูปิ่นกระป๋า
สี
สีเขียวทายากเนาะ
ใช่ค่ะ เวลาทาเล็บเราต้องใจเย็นๆ ค่อยๆลูบลงไปทีละชั้น
ผิดนะคะคุณแม่ ถูกแล้วค่ะแม่
ค่ะ เล็บน้องมุกทาง่ายมาก เลยอะ
รอบเดียวก็หมด
จำได้ไหมตอนที่เราไปที่อะไรนะคิสเนียเนาะมันจะมีร้านเสริมสวย
คิสเนีย
แล้วน้องมุกไปทาเล็บใช่ไหม
เสียประมาณแปดหรือห้าพี่โซจำไม่ได้แล้ว
แล้วใครแต่งหน้านะ
น้องมุกแบบทาแป๊บเดียว เพราะว่าเล็บน้องมุกเล็กมาก
พี่หมิวก็ทาเล็บ
แต่พี่มิวอ่ะพี่มิวเขา แต่งหน้า
อืม
พี่เขาแฟชั่น
แฟชั่นก็มาถ่ายคลิปเหมือนกันนะ
อันนี้แบบว่าเวลามีแฟนซีเนาะหน้าเอาไว้ใช้ทาได้เนาะแต่เป็นชุดแฟนซีอะลูก เนาะแบบเป็นงานกีฬาสีโรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะแม่ว่า
เอามาทาทำไม
อ้าวก็ทาแบบว่าเวลาสมมติพี่หมิวเป็นเชียร์ลีดเดอร์หรือว่า
พี่หมิวเคย
อะไรอย่างเงี้ย
พี่
เราก็เอามาตกแต่งเล็บ
ถ้าเป็นเชียร์ลีดเดอร์ก็เอามา
ใช่แบบทาให้มันแบบว่ามีสีสันในการ
ทาเล็บ
แข่งขันกีฬาสีอะไรประมาณนี้
ให้เขาไปหน่อย
คุณแม่ทาให้พี่หมิว
อ่ามา
อ๋อสีสีนี้กับสีนี้ค่ะ
มาทา โอเคค่ะ เขาจะเรียกว่าอะไรดีอ่ะ เราจะเรียกการทาเล็บ
เป็นแฟชั่น
เซตนี้ว่าเป็นอะไรดี แฟชั่นสายรุ้งดีไหม
แฟชั่นสายตดค่ะ
เล็บสายรุ้งดีไหม
เออ
แฟชั่นเล็บสายรุ้ง
น้องทาสองเล็บเลย
ใช่ฉันเป็นแฟน
เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราก็มาโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูกัน
เดี๋ยวพี่หมิวจะให้คุณตอนท้ายคลิปพี่หมิวจะให้คุณแม่ทาให้อีกมือหนึ่ง
ใช่ อันนี้เรามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวเวลาไปโรงเรียนก็ต้องเช็ดออกนะลูกล้างออกใช่
โอเคเชเชนี่เสร็จแล้วนี่นะคะก็คือเล็บที่เราทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะ นี่ก็คือเล็บที่เราทาเรียบร้อยแล้ว น้องผู้ชมที่ลูก สีก็เป็นไงบ้างลูก สีสดใสมากเลยเนาะ
สีแบบ
อันนี้คือเล็บที่ยังไม่ทานี่คือเล็บที่ทา
สดแต่
ใช่
แล้ว
คุณแม่
ค่ะ เราก็มารีวิวยาทาเล็บให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะคะนี่ได้เป็นแบบนี้เนาะใช่ไหมลูก
นี่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แต่ถ้าเกิดเด็กๆนะคะ ไปโรงเรียนก็อย่าทาไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่ามันผิดระเบียบใช่ไหมคะลูก
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสามคนนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้ายังไงอย่าลืมกดติดตาม
พี่มิว
น้องมุกนะคะได้ที่ YouTube Facebook
มิวมุก Channel
Mew Mook Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย สวยไหม
บ๊ายบาย